สบายดียามเช้าพี่น้องสบายดีสุขุสุคน เกี่ยมเครื่องเกี่ยมของก็บ่ได้เกี่ยมดอกเนาะ ของเหลือแต่วานพู้นแหละพี่น้อง วานนี้ขายบ่หมดเลยมาเข้าช่องฟรีซไว้ เกี่ยมสิไปแต่เช้ามื้อนี้น้ำแข็งก็ไปเอามาแล้วไปขายของคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มื้อสุดท้ายอยู่โรงเรียน น่าสิเกี่ยมออกไปก็เจ็ดโมงกว่าๆ ไปกับลิงลิงคือเก่าลิงลิงเขาก็อาบน้ำแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ต้นโบกมื้อนี้มาอยู่สิฝั่งทางนี้ มาแล้วก็ประเดิม เด็กๆนักเรียน หุ่มพึก <laughs> หุ่มพึกได้ขายสองจอกพี่น้อง <laughs> หุ่มพึกนั่นได้ขายสองจอกเพราะมันยังเช้าแล้วมันก็บ่แดดปานใด มันก็บ่แดดปานใดแล้วมันบ่ทันได้อยาก สามสี่ห้า สามสี่ห้าได้ยินอำมาลาว่าจะมาแจกกะแลมอยู่ ช่วงเช้าบ่ ลิงลิง เผาหม้อลูกชิ้นเลยเนาะ นึ่งแต่วานยังบ่หมดอุ่น <laughs> มันอยากกิน มาแล้วจ้ามาแล้ว กะแลมกะแลมมาแล้วมาแล้ว เออ ตักแจกลิงลิงว่ะลิงลิงว่ะขอประเดิมก่อน <laughs> จอกแรกไปทุญ่าเอางามๆไปทุญ่าเอางามๆนี่กำลังกินข้าวพี่น้องกำลังกินข้าวกินหยังกินข้าวสามัคคีเนาะเจ้านายเพิ่นก็ลงมาครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เพิ่น มื้อนี้กินงัวน้อย ป๊าดโธ่อันนี้คือประชดประชันบ่อันนี้หรือแนวใด เอา ตักก้อนหนึ่งสองก้อนก็โอเค โปะใส่โลด
เบิ่งเด้อบักซอกมาเฮียนเขามันบ่ได้มาจักทิศสองทิศนะแม่นมันไปอยู่นำผู้ใหม่ มันอยากหาลายได้
เคยใส่
มันบ่ได้เมื่อบ้านได้รู้จัก
โอเคแล้วนะ
โอ้ยจะพิษได้ก็พิษแล้วเมื่อแล้ว
มันมันเปื่อยไวได้
เมื่อบ้าน
ใส่ก้อนเดียวก้อนใหญ่ๆก้อนเดียว
เมื่อบ้านได้ว่าซั่นบ่ได้บ้านได้ชื่อหนึ่งบ่ บ่ได้เทื่อมันก็เมื่อบ้านมันเองมันถึงไปทาง
ตักมันกลมขึ้นมาพูด
อือเออนั่นน่ะโลด
อะไร เรื่องนั้น
กะแลมเด้อกะแลมเด้อ
ของเฮานี่อยาก
อันนี้คือแจกให้อันครูก่อน เดี๋ยวอันเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆรอบบ่าย กินข้าวแล้ว เด็กๆกำลังแตกสวดๆอืม ขอน้ำเอื้อวันปะ กินมันเมิดซะก่อน กินมันเมิดก่อนจะขอน้ำเอื้อยอย่าโลเลยลูก อย่าโลอะไรทั้งมักใหญ่พุ่นลูกเอ้ย มากินกะแลม กะแลมกะแลม
ไปเด้อให้มันฮอดกันแล้วบ่ได้
นักเรียนนักเรียนนักเรียนมาเด้อกินกระแลมเด้อ แถวเด้อเขาแถวเด้อใครบ่อยู่แถวบ่ให้กิน เอออยู่แถวอยู่แถวอยู่เป็นแถว ได้แล้ว อยู่เป็นแถวอยู่เป็นแถว
อันนี้คือกำลังแจกกระแลมเนาะทุกคน สวรรค์เป็นมือกล้องให้เอื้อยคันเนาะสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ นี่ อันนี้คือเด็กๆนักเรียนที่มาสอบเนาะ มาสอบขึ้นชั้น มัธยมเนาะ จะเรียนแถว
สุดใจแล้วเนาะ บ่สุดใจได้แต่เลียวนะ
คอยว่าชุดเจ้าน่ะไปต่อพุ้น ต่อนี่เขาเจ้าบ่ล่วงให้ใดไปต่อ
ร้อยกว่าคน แกเด้อ ด้วย น้องหาตูนั่งอยู่หักซ้ายว่าทันที ใช้ ใช้เงินเบี้ย บอกใช้สลัดกินแล้วเหรอต่อแถวข้างหลังอีก กินแล้วต่อข้างหลังอีก
จักหน่อยนะ
เบิร์ดนี่กูเรียนถึงยูเด้อใครถามว่าขอบที่สอง
ได้ยินแล้วบอกอะไรใช่จักหน่อยนะกูสิไปต่อแถวใหม่
ไอ้ใช่ยังบ่กูตาม
เออยังบอ
ลงทานบ่เฮ้ย มันมาทางนี้เลยเด้อ
นั่น
เชิญพอเชิญ
ใส่หลายพวงไปเลย
รอบ้านนี้คุณยายรอเด้อบ้านนี้
แล้วไปต่อแถว
บางหันเด็กน้อยรอบางหันเอาคุณน้อยถ่าบัดนี้คุณยายถ่า
เด็กน้อยเขาเฝ้ากินเขาเฝ้าที่เขาห้อง
เรียงแถวอีกรอบสอง อันนี้รอบที่เท่าไรแหละ
โอ้ยเขาก็ได้กินจองเดียวเขาก็ได้กินเครื่องจอก
บ่บ่แม่นเจ้าตอบบ่ตรงคำถาม <laughs> เจ้าตอบบ่ตรงคำถาม
เนาะดาลิง ผู้เดมานั่ง
นี่ป้ามาเอาแล้วนี่ไปน้ำมาเอาได้นะ
นะเออ
ไปแล้ว บ่
อิ
เขามาเอาไปแล้ว เอาอีกแล้ว เขากล้ามารอบสอง
โอ้ย ยังเหลือ เต็มถังอยู่สิบ่กล้ามาแนวใดเขาแฮง เอามาล่าไม่แฮงย่านบ่เมิดอยู่
น้อยก็มู่นี่นะแล้วลูกหล่ะ ตาย
เล่ลูกข่อยกะสิมารอบสองอีกแล้ว ล่อมาอีกละ
มันเป็นน้ำแม่มันนี่
<laughs> เบิ่งเบิ่งไขมันมึงแน่ซิลิโคนออกเลยนะ
เออเป็นน้ำแม่มันนี่
นั่นลูกข่อยมารอบสองเลยอ่ะอ่ะโลดแล้วมันจะเป็นพ่อเป็นแม่เขาได้หาแล้วเพิ่น
บ่เบิ้ลบ่ได้อยากได้เขาเป็นผู้วะ
เออ
เลี้ยงไม่อยู่แล้ว
อำลาเพิ่นก็มาแจกเนาะ
ตากระแลมเด้อ
ก็ขอขอบ
พ่อเขาแต่แต่แล้ว
มกขอบใจทั้งอำมาลาเด้อ
ได้ยินบ่บอล จื้อเด้อบัดใหญ่มาละสี่ห้ากระแลมเด้อ
แล้วก็ <laughs>
บ่ยินเสียง แม่ แม่ติดปากแม่นะแม่ยังติดปากแม่อย่า
กระแลมแก้มเบียร์หือ ขายก็อยากขายลูกก็อยากกินบัดนี้ค่อยเอาลง หลอดเด้ แม่มีแดดแล้วมืดมือฮะก็แดดออก นี่กำลังสิเข้าคาบเที่ยงพี่น้องคาบเที่ยงคาบแล้วเฮ้อ สามสิกินลิงลิง สามสิดู เริ่มเริ่มเข้าพักเที่ยงพี่น้องกำลังสิสอบเซ็งมื้อสุดท้าย หัวมลามา ใจ